เพิ่นกินกับข้าวเหนียวค่ะเพิ่น วันนี้เป็น ไม่ไม่ได้เป่าลูกมันไม่ร้อนเอาเข้าปากเลยลูกโอเคอร่อยไหม ไหนใครอร่อยยกมือ ยิ้ว วันนี้กินกับแซ่บบอ แซ่บครับ ไหนใครแซ่บยกมือ ผู้ใดแซ่บยกมือขึ้นโอ้จะมันแซ่บคักเนาะลูกข่อย <laughs> อ้ำแซ่บหลายได้กินข้าวเหนียว หลายๆมื้อกินเที่ยนึงค่ะบ่ได้กินเลี่ยนมื้อเด้ สองสามมื้อกินเที่ยนึงให้เขาได้กินข้าวเหนียวน้ำเที่ยนึงเขาแซ่บเขามัก อืมค่ะใส่ปากน้ำกับท่าน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเออใส่ลูกใส่ นั่นนั่นมันหลุดมันใส่ปาก โอเค เรียบร้อย อืมอร่อยไหมคะอร่อยไหมไหนใครอร่อยยกมือครับ อืม มันจับไม่ได้ลูก มันจับไม่ได้มันจะหล่นเอาอ้าปากอ้าปากเออนั่น อร่อยจังเลยไหนใครอร่อยยกมือขึ้นจ้า เอาใส่ปากเลยลูกเอาใส่ปากเลยใส่ปากโอเค อร่อยจังเลยจ้าหนุ่มสาวพันข้าวเหนียว อร่อยไหมลูกอร่อยไหมมาริน ไหนใครอร่อยเออเก่งจังเลย อ้ำ ทอดใหม่ๆค่ะ อุ้ยหยุดหยุดหยุดอย่าลูกอย่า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  นี่ที่พี่แมรี่จ้า อืม หนึ่งสองอ้ำอร่อยจังเลยค่ะ วันนี้หนูกินข้าวกับ หมูทอด หมูทอดสุกแล้วนะ กับข้าวเหนียวร้อนๆยายนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆให้เลยอร่อยมาก อืมอร่อยจังเลย น้ำเหรอลูกอยากกินน้ำเหรอ กินน้ำเหรอลูก อันนี้ใช่ไหม อ่ะกิน พอจ้ะพอจ้ะลูกพอจะกินข้าวต่ออยู่โอเคแต่ยายไปเอาข้าวอีกก่อนเด้อ ไปเอาข้าวอีกก่อนเด้อ สมัครหน้าบ้านแล้ว อู้อร่อย อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อย่าไปออกจากหม้อใหม่ๆมาอีกแล้ว หมูทอด หมูทอด อร่อย สาวน้อยพันข้าวเหนียว หนุ่มน้อยพันข้าวเหนียว <laughs> ดูดกินน้ำผลไม้คนละหนึ่งซอง กินลูกกิน ดูดเลยจ้ะดูดเลย เป็นน้ำผลไม้นะคะ เป็นน้ำผลไม้ อันนี้คือทานหลังหลังทานข้าวเสร็จ อร่อยจังเลยเว้ยนะลูกเนาะ